เขาเป็นมหาเศรษฐีผู้เย่อหยิ่ง แต่วันที่เขาเจอภรรยาเก่าอุ้มลูกขายลอตเตอรี่ข้างถนน หัวใจของเขากลับพังทลายลงในพริบตา น้ำตาของชายผู้ร่ำรวยที่สุดเกิดขึ้นเพราะอะไร และเด็กคนนั้นคือใครกันแน่ ฝนโปรยเบาๆบนถนนเย็นวันนั้น เสียงรถแล่นผ่านดังซ่าซ่า กลิ่นฝุ่นผสมกลิ่นฝนลอยอวนในอากาศ เขาชายในสูทดำก้าวลงจากรถหรู หัวใจเต้นแรงอย่างไร้เหตุผล แสงไฟจากร้านริมถนนสะท้อนเข้าตา แต่สิ่งที่เห็นทำให้ลมหายใจเขาสะดุด หญิงคนนั้นนั่งกอดเด็กเล็กสองคนไว้แน่น ข้างหน้าเป็นกล่องกระดาษ วางเรียงสลากลอตเตอร์เต็มแผง มือของเธอสั่นแต่ยังยิ้มให้คนที่เดินผ่าน ดวงตาเธอเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า แสงไฟจากถนนสะท้อนน้ำตาเล็กๆที่ขอบตา เขาขยับเข้าไปใกล้ เสียงรองเท้าหนังกระทบพื้นดังแผ่ว หัวใจเหมือนถูกบีบแน่นจนแทบแตก หญิงคนนั้นเงยหน้า สายตาทั้งคู่สบกัน ความเงียบปกคลุมทุกสิ่ง เหมือนเวลาหยุดเดิน มิน เขาเอ่ยชื่อเธอเบาๆ เสียงแทบไม่หลุดจากลำคอ เธอชะงักริมฝีปากสั่น คุณธันวาเหรอ เสียงเด็กน้อยในอ้อมแขนถามแม่ว่า แม่หิว เขาได้ยินทุกคำ เหมือนมีมีดบางๆกรีดลงกลางอก เขาทรุดลงตรงหน้าเธอ มองกล่องลอตเตอรี่เก่าๆที่เต็มไปด้วยฝุ่น มือที่เคยสวมแหวนเพชร ตอนนี้สั่นเทาอย่างควบคุมไม่อยู่ เขาไม่คิดว่า คนที่เคยอยู่ในคฤหาสน์เดียวกัน จะต้องมานั่งข้างถนนแบบนี้ เสียงหัวเราะของคนเดินผ่านข้างหลัง กลับฟังเหมือนเสียงเย้ยหยัน เขาหยิบสลากขึ้นมา แต่ตาเริ่มพร่า หยดน้ำอุ่นไหลลงบนกระดาษนั้น เธอก้มหน้าหลบไม่กล้ามอง เขาพยายามกลืนก้อนสะอื้น แต่สุดท้าย เสียงร้องไห้ของชายผู้ร่ำรวย ดังขึ้นท่ามกลางถนนที่ไม่มีใครหยุดมอง เสียงสะอื้นของเขาดังก้องในหัวใจของทุกคนที่อยู่ใกล้ ผู้คนเดินผ่านต่างหันมามองเพียงชั่วครู่ ก่อนจะเดินจากไป เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอก้มหน้าต่ำมือยังคงจับมือเด็กน้อยแน่น ร่างเล็กของลูกซุกอยู่ในอ้อมอกอุ่นที่สั่นไหว ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวแม่จะขายให้หมดนะ เสียงเธอสั่นแต่พยายามกลั้นน้ำตา เขาเงยหน้าขึ้นมองหญิงตรงหน้า ดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความเสียใจ ทำไมเธอถึงมาอยู่ตรงนี้ เสียงเขาแตกพร่าเหมือนคนหลงทาง เธอไม่ตอบทันที สายตาเหม่อมองผู้คนที่เดินผ่าน ก็เพราะฉันไม่มีที่ไปแล้ว คำพูดนั้นเบาแต่แรงพอจะทิ่มแทงหัวใจเขา หลังจากคุณจากไป ฉันพยายามหางาน แต่ไม่มีใครรับแม่ที่มีลูกเล็ก2 คน เขาบอกฉันเป็นภาระ เขาก้มหน้าน้ำตาหยดลงบนหลังมือ ความทรงจำเก่าๆผุดขึ้น วันที่เขาทิ้งเธอไว้เพราะความโกรธ เพราะเข้าใจผิด เพราะศักดิ์ศรี ผมขอโทษมิน เสียงเขาแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน ขอโทษที่ไม่เคยหันกลับมามอง เธอยิ้มจางๆแต่เต็มไปด้วยความปวดร้าว ตอนนั้นมันก็สายไปแล้วค่ะคุณธันวา เธอก้มลงจัดเรียงสลากต่อ ราวกับคำพูดนั้นไม่สำคัญ เขามองมือของเธอที่เต็มไปด้วยรอยแตก เล็บบางนิ้วฉีกขาดจากความเหนื่อยล้า ภาพตรงหน้าทำให้เขาหายใจไม่ออก หัวใจเหมือนถูกฉีกช้าๆ แล้วเด็ก2 คน ลูกของคุณค่ะ เขาชะงัก ลมหายใจเหมือนหยุดไปในทันที ลูกของผม เธอพยักหน้าเบาๆ ฉันไม่อยากรบกวนชีวิตคุณ เลยไม่บอกไม่อยากให้ใครรู้ว่าเราเคยมีอะไรกัน เขาอ้าปากแต่พูดไม่ออก ความจริงที่ได้ยินทำให้โลกทั้งใบสั่นสะเทือน เสียงในเมืองรอบตัวเงียบหายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจเขาเต้นดังในอก เขายื่นมือออกไปหาเด็กๆ แต่พวกเขาหลบหลังแม่ สายตาเต็มไปด้วยความกลัวและไม่ไว้ใจ มันคือผลของสิ่งที่เขาทำไว้ ผลของการจากไปโดยไม่หันกลับมา เขามองดูเธออีกครั้ง หญิงที่เขาเคยรักที่สุดในชีวิต ตอนนี้เหลือเพียงเงาของอดีต แต่ยังมีประกายของความเข้มแข็งในแววตา ให้ผมช่วยได้ไหม ให้ผมดูแลพวกเขา เขาพูดทั้งน้ำตา แต่เธอส่ายหน้า เราไม่ต้องการเงินของคุณหรอกค่ะ เราอยู่ได้ถึงจะลำบาก แต่ก็มีศักดิ์ศรี คำพูดนั้นเฉียบคมยิ่งกว่ามีด เขาก้มลงกราบตรงหน้าเธอ ไม่สนสายตาคนทั้งถนน ผมขอแค่โอกาสอีกครั้งเดียว เสียงเขาสั่นลมหายใจขาดห่วง เธอมองเขานิ่ง ในแววตานั้นมีทั้งความเจ็บปวดและเมตตา ก่อนจะพูดช้าๆ โอกาสไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนจะได้เสมอไปค่ะคุณธันวา บางครั้งมันก็หมดอายุไปนานแล้ว เธอลุกขึ้น อุ้มลูกไว้ในอ้อมแขน เดินจากไปช้าๆท่ามกลางแสงไฟริมถนน เขายืนมองเธอจนลับตา หัวใจพังทลายลงในความเงียบ เสียงฝนเริ่มตกหนักขึ้นอีกครั้ง หยดน้ำฝนกลบเสียงร้องไห้ของมหาเศรษฐีคนนั้น ผู้มีทุกสิ่งแต่กลับสูญเสียสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตไป เสียงสุดท้ายที่ยังดังอยู่ในหัวเขา คือคำพูดของเธอ ศักดิ์ศรีของคนจนมันอาจไม่มีราคาในสายตาคุณ แต่สำหรับฉันมันคือสิ่งเดียวที่ยังเหลืออยู่ เสียงฝนกระหน่ำลงมาหนักขึ้น หยดน้ำไหลผ่านเส้นผมของเขา สูทที่เคยหรูราคาแพง ตอนนี้เปียกจนแนบลำตัว แต่เขาไม่ขยับไม่แม้แต่จะเช็ดน้ำตา ภาพของเธอที่เดินหายไปพร้อมลูกสองคน ยังวงเวียนอยู่ในหัว เสียงร้องเบาๆของเด็ก กับคำพูดสุดท้ายของเธอ ศักดิ์ศรีของคนจนมันคือสิ่งเดียวที่ยังเหลืออยู่ มันกัดกินหัวใจเขาอย่างช้าๆ เหมือนแผลที่ไม่มีวันสมาน หลายวันผ่านไป เขาไม่ไปทำงานไม่เปิดโทรศัพท์ นั่งอยู่ในห้องมืดๆ ท่ามกลางความเงียบที่หนาวเหน็บ บนโต๊ะมีเพียงสลากลอตเตอร์ใบเดียว ใบที่เธอขายให้วันนั้น กระดาษชื้นจากน้ำตา แต่เขาเก็บมันไว้เหมือนสมบัติล้ำค่า เช้าวันหนึ่งเขาตัดสินใจออกตามหา เขาขับรถไปทั่วกรุงเทพ ซอกซอยที่เต็มไปด้วยผู้คนยากจน ร้านข้างถนนที่เคยไม่เคยมองเห็น ตอนนี้ทุกภาพเหมือนมีใบหน้าของเธอซ่อนอยู่ เขาถามหาผู้หญิงขายลอตเตอรี่กับลูกสองคน แต่ไม่มีใครรู้จัก บางคนบอกเห็นเธอแถวตลาดเก่า บางคนบอกเธอย้ายไปแล้ว วันแล้ววันเล่าเขาไม่ละความพยายาม หัวใจที่เคยเย่อหยิ่งตอนนี้เหลือเพียงความเสียใจ เขาเริ่มเข้าใจคำว่าสูญเสีย ในแบบที่ไม่เคยเข้าใจมาก่อน คืนหนึ่งเขานั่งอยู่ในรถที่จอดข้างถนน สายฝนโปรยลงเบาๆเหมือนวันนั้น จนเห็นเงาร่างหนึ่ง ผู้หญิงคนหนึ่งอุ้มลูกหลับในอ้อมแขน เดินช้าๆใต้แสงไฟริมทาง หัวใจเขาเต้นแรง เขารีบลงจากรถ วิ่งเข้าไปหาด้วยความหวัง มิน เขาเรียกชื่อออกมาเสียงดัง หญิงคนนั้นหันกลับมา ดวงตาเต็มไปด้วยความตกใจและเหนื่อยล้า คุณตามมาทำไม เสียงเธอแผ่วเหมือนกลัวจะปลุกลูกให้ตื่น เขายิ้มทั้งน้ำตา ผมแค่อยากรู้ว่าเธอยังสบายดีไหม ขอผมช่วยได้ไหมแค่ให้ผมได้ดูแลลูกๆ เธอกอดลูกแน่น สายตาสั่นไหว ฉันไม่ได้ต้องการความสงสารค่ะคุณธันวา มันไม่ใช่ความสงสาร เขาตะโกนเสียงสั่น มันคือความเสียใจ คือสิ่งเดียวที่ผมยังเหลืออยู่ ผมขอแก้ไขได้ไหมขอเริ่มใหม่กับพวกเขาได้ไหม เธอนิ่งไปนาน เสียงฝนตกกระทบพื้นดังเป็นจังหวะ เด็กในอ้อมแขนขยับตัวเล็กน้อย เธอมองหน้าลูกแล้วมองเขา เริ่มใหม่เหรอคะ เธอยิ้มบางๆที่เต็มไปด้วยความปวดร้าว คุณจะเริ่มยังไงในเมื่ออดีตมันไม่เคยหายไป เขาไม่ตอบ ยื่นมือออกไป ขอแค่โอกาส ผมจะไม่หนีอีกไม่ทิ้งอีกแล้ว เธอมองมือนั้น นิ่งนิ่งนาน ก่อนจะค่อยๆวางมือลงบนมือเขา สัมผัสนั้นสั่นไหว ไม่ใช่เพราะความรักที่กลับมา แต่เพราะความเจ็บปวดที่ยังไม่จากไป เธอพูดช้าๆ ฉันให้โอกาสแต่ไม่ใช่ในฐานะเดิม ไม่ใช่ภรรยาแต่ในฐานะแม่ของลูกคุณ เขานิ่งงัน หัวใจแหลกอีกครั้ง แต่แววตาเธอเต็มไปด้วยความจริงที่เขาต้องยอมรับ เขาก้มหน้ารับคำ ก็พอขอแค่ได้อยู่ใกล้พวกเขา แค่นั้นก็พอแล้ว เสียงรถวิ่งผ่าน ลมพัดแรงจนผ้าคลุมไหล่ของเธอปลิว แต่ในความหนาวนั้น หัวใจทั้งสองกลับอบอุ่นขึ้นเล็กน้อย เธอเดินต่อไป เขาเดินตามหลัง ไม่พูดไม่ถาม แค่เดินไปพร้อมเสียงฝนที่ตกพรำๆ ในสายตาคนทั่วไป อาจเห็นเพียงชายรวยเดินตามหญิงขายลอตเตอรี่ แต่ในใจของเขา มันคือการเดินกลับไปชดใช้ทั้งชีวิตที่เหลือ และในใจของเธอ คือการให้อภัยที่ไม่ลบความเจ็บ แต่ทำให้ยังพอมีแรงก้าวต่อไปในวันพรุ่งนี้ หลายสัปดาห์ผ่านไปหลังจากคืนนั้น ธันวายังคงตามมาที่ตลาดเก่าแทบทุกวัน เขาไม่กล้าเข้าไปใกล้เกินไป เพียงยืนมองจากระยะห่าง เห็นเธอกับลูกนั่งเรียงสลากอยู่หน้าร้านชำเล็กๆ เด็กๆหัวเราะเบาๆเวลาคนเดินผ่าน มือเล็กๆยื่นสลากให้ผู้ซื้ออย่างไร้เดียงสา ภาพนั้นทำให้หัวใจเขาอบอุ่น แต่ก็แฝงด้วยความปวดร้าวที่ยากจะอธิบาย เขาเริ่มค่อยๆทำสิ่งเล็กๆ บริจาคเงินให้โรงเรียนแถวนั้นโดยไม่เปิดเผยชื่อ ซื้อของจากแม่ค้าข้างตลาดแล้วฝากไว้ให้เธอโดยไม่บอกว่าใครส่ง บางคืนเขามายืนมองเธอเก็บของกลับบ้าน ฝนตกพรำเขาแอบกางร่มให้จากอีกฟากถนน ทุกอย่างที่เขาทำไม่ใช่เพื่อให้เธอเห็น แต่เพื่อให้เธอไม่เหนื่อยจนเกินไป เขาอยากชดใช้เงียบๆ อย่างคนที่รู้ว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์ คืนหนึ่งเขาเห็นเธอนั่งเงียบอยู่คนเดียว ลูกทั้งสองหลับอยู่ข้างๆ เธอมองท้องฟ้าแล้วพูดพึมพำกับตัวเอง แค่พรุ่งนี้ขายได้พอค่าข้าวก็ดีแล้ว เสียงนั้นเบาแต่บาดลึก ธันวาอยากจะเดินเข้าไปโอบเธอไว้ แต่ขากลับหนักเหมือนถูกถ่วงด้วยบาป วันต่อมาเขาตัดสินใจทำบางอย่าง เขาให้ลูกน้องสร้างร้านเล็กๆในตลาด เป็นร้านขายของชำสำหรับแม่ค้ารายย่อย พร้อมฝากชื่อผู้บริจาคว่าไม่ประสงค์ออกนาม เขาเดินผ่านในวันเปิดร้าน เห็นเธอยืนอยู่ตรงนั้น ผู้ใหญ่บ้านยื่นกุญแจให้เธอ เขาบอกว่าให้คุณมินเป็นคนดูแลร้านนี้ครับ เหมือนโชคชะตาส่งมาเลยนะ เธอทำหน้าตกใจน้ำตาคลอ ให้ฉันเหรอคะ เสียงนั้นสั่นสะเทือนหัวใจเขา เขายืนนิ่งอยู่ในฝูงชน ไม่พูดไม่ยิ้ม แค่เฝ้ามองผู้หญิงที่ครั้งหนึ่งเขาเคยทำร้าย ได้ยิ้มอีกครั้งด้วยความหวัง หลังจากวันนั้น เธอมีร้านเล็กๆของตัวเอง ไม่ต้องเร่ขายลอตเตอรี่กลางแดด ลูกๆได้เข้าเรียนในโรงเรียนใกล้ตลาด ธันวายังคงมาหาเธอเงียบๆ ทุกเช้าเขาซื้อกาแฟจากร้านตรงข้าม นั่งในรถมองผ่านกระจก เห็นเธอจัดของวางของหน้าร้าน เขารู้สึกเหมือนหัวใจเริ่มกลับมามีชีวิตอีกครั้ง แต่เธอยังไม่เคยพูดกับเขาอีกเลย แม้จะรู้ว่าเขาคือคนช่วย เธอเลือกเงียบเหมือนจะเตือนว่า บางสิ่งที่แตกแล้วอาจต่อได้แต่รอยร้าวไม่หาย วันหนึ่งเธอเดินออกมาหน้าร้าน ตรงมาหาเขาที่จอดรถอยู่ตรงข้าม เขารีบลงจากรถ หัวใจเต้นแรงอย่างไม่รู้ทำไม คุณธันวา เสียงเธอเรียกเขาเบาๆแต่มั่นคง ฉันรู้แล้วว่าคุณเป็นคนช่วยเรื่องร้าน เขาเงียบไม่ตอบ เธอยิ้มจางๆ ขอบคุณนะคะแต่ฉันอยากขออย่างหนึ่ง เขามองหน้าเธอดวงตาเต็มไปด้วยคำถาม อย่าทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันเป็นหนี้คุณได้ไหมคะ น้ำเสียงนั้นไม่ได้แข็งแต่หนักแน่น ฉันอยากเริ่มใหม่ด้วยแรงของฉันเอง ไม่ใช่เพราะความสงสารของใคร เขาก้มหน้าน้ำตาคลออีกครั้ง ผมไม่ได้สงสาร ผมแค่ยังรัก เธอนิ่ง แววตานั้นอ่อนลงเพียงชั่วครู่ แต่แล้วก็หันกลับไปมองร้าน บางครั้งความรักที่มาช้า มันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะ คำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดกลางใจ แต่เขาก็พยักหน้า ผมเข้าใจ แค่ได้เห็นเธอยิ้ม ผมก็พอแล้ว เธอไม่พูดอะไรต่อ เพียงเดินกลับเข้าร้าน ทิ้งให้เขายืนอยู่กลางแดดร้อน แต่ในใจกลับรู้สึกอบอุ่น เหมือนฝนเบาๆตกในกลางทะเลทราย หลายเดือนต่อมา เขายังคงแวะมาที่ตลาดเป็นบางครั้ง ซื้อของเล็กๆน้อยๆ พูดกับลูกๆของเธอด้วยรอยยิ้ม เด็กทั้งสองเริ่มคุ้นหน้า เรียกเขาว่าลุงทัน ทุกครั้งที่ได้ยินเขายิ้มทั้งน้ำตา เขาไม่รู้อนาคตจะเป็นยังไง ไม่รู้ว่าเธอจะยอมเปิดใจอีกไหม แต่เขารู้ว่าวันนี้เขาไม่หนีอีกต่อไป เขาจะอยู่ตรงนี้ ในระยะที่ไม่ทำให้เธอลำบากใจ ในเงาที่พอจะปกป้องโดยไม่ต้องเอ่ยชื่อ เพราะบางครั้ง การชดใช้ไม่ได้แปลว่าต้องได้กลับคืน แต่คือการได้ทำในสิ่งที่ควรทำตั้งแต่แรก และในแสงอาทิตย์ยามเย็นวันนั้น เขามองเห็นเธอหัวเราะกับลูกๆหัวใจที่เคยแหลกสลาย เริ่มเต้นอีกครั้งอย่างช้าๆเย็นวันหนึ่ง ตลาดเงียบกว่าทุกครั้ง ลมพัดเอื่อยๆกลิ่นข้าวแกงจากร้านข้างๆลอยมาแตะจมูก ธันวายืนอยู่มุมเดิมร้านกาแฟฝั่งตรงข้าม มองเห็นเธอกำลังเก็บของหลังร้าน เด็กทั้งสองช่วยแม่ยกกล่องน้ำหวานขึ้นรถเข็นเล็ก เสียงหัวเราะของเด็กดังแว่วออกมา เสียงที่เขาอยากได้ยินมานาน แต่วันนี้กลับรู้สึกแปลก หัวใจเหมือนถูกบีบแน่นโดยไม่รู้สาเหตุ โทรศัพท์ในมือสั่นเบาๆ เป็นสายจากเลขานุการ คุณธันวาครับมีคนจากบริษัทมาขอพบ เรื่องเอกสารมรดกเก่าของคุณพ่อมีบางอย่างที่คุณต้องดูเองครับ เขาถอนหายใจ ไม่อยากกลับเข้าไปในโลกเดิม โลกของคนรวยที่เต็มไปด้วยตัวเลขและหน้ากาก แต่เสียงเลขานุการพูดต่อ เอกสารชุดนั้นมีชื่อคุณมินด้วยครับ หัวใจเขาแทบหยุดเต้น อะไรนะ ใช่ครับเหมือนมีสัญญาโอนทรัพย์สินบางส่วน ที่คุณพ่อจัดการไว้ก่อนเสียชีวิต เขียนไว้ว่าถ้าคุณธันวาไม่กลับมาดูแลครอบครัวภายใน5 ปี ทรัพย์สินส่วนหนึ่งจะยกให้คุณมินและบุตร มือเขาชา ภาพเธอกับลูกสองคนผุดขึ้นมาในหัว พ่อของเขารู้ทุกอย่าง เขารีบขับรถออกจากตลาด หัวใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ เอกสารนั้นเปลี่ยนทุกอย่าง แต่ที่เขาคิดไม่ถึงคือ มันจะกลายเป็นชนวนของความวุ่นวายครั้งใหม่ วันรุ่งขึ้น ข่าวลือเริ่มแพร่ในกลุ่มญาติผู้ถือหุ้น ภรรยาเก่าของคุณธันวาจะได้ทรัพย์สินส่วนหนึ่ง เขามีลูกด้วยกันจริงเหรอ แบบนี้ก็เท่ากับเธอเป็นเจ้าของหุ้นด้วยสิ โทรศัพท์เขาดังไม่หยุด เสียงกดดันจากทุกคนรอบตัว แต่สิ่งที่เขาห่วงที่สุดคือเธอ เขารีบกลับไปตลาด แต่ร้านเธอปิดเงียบ คนข้างๆบอกว่า เมื่อเช้ามีคนมาหาเธอค่าใส่สูทหลายคนเลย หัวใจเขาร่วงลง เขารีบโทรหาลูกน้อง จนได้ข่าวว่าเธอถูกเชิญไปที่สำนักงานทนาย ทันทีที่ถึงเขาเปิดประตูเข้าไป เห็นเธอนั่งอยู่ตรงข้ามทนาย หน้าซีดมือกุมลูกทั้งสองไว้แน่น คุณธันวา เธอเงยหน้าขึ้น เสียงเรียกเต็มไปด้วยความสับสน เขารีบเข้าไปจับมือเธอ ไม่ต้องกลัวผมจะจัดการเอง ทนายยื่นเอกสารให้ คุณมินมีสิทธิ์ตามพินัยกรรมครับ แต่ญาติฝ่ายคุณธันวาไม่พอใจ เขาหันไปมองหน้าคนเหล่านั้น สายตาเย็นชา ใครแตะต้องเธอหรือเด็กผมไม่ยอมแน่ ห้องเงียบลงทันที เขาหันกลับมาหาเธอ นี่มันไม่ใช่เรื่องเงิน มันคือสิ่งที่พ่อผมอยากให้ผมเรียนรู้ ว่าความรักไม่ควรถูกซื้อด้วยศักดิ์ศรี น้ำตาเธอเริ่มไหล ฉันไม่ต้องการสมบัติพวกนี้เลยค่ะ ฉันแค่กลัวว่าทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิม เขาพยักหน้าเบาๆ จะไม่เหมือนเดิมอีกแล้วผมสัญญา หลังจากนั้น เขาให้ทนายโอนทรัพย์สินทั้งหมดเข้าสมาคมการกุศล ในชื่อมูลนิธิมินและลูกๆ เพื่อช่วยเหลือแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ขาดโอกาสในสังคม ข่าวแพร่กระจายทั่วเมือง แต่ไม่มีใครรู้เบื้องหลังของชื่อมูลนิธินั้น นอกจากพวกเขาสองคน หลายเดือนผ่านไป ชีวิตของเธอเริ่มดีขึ้น ร้านของเธอกลายเป็นร้านใหญ่ เด็กๆได้เข้าโรงเรียนดีขึ้น และทุกเช้าธันวายังคงนั่งมองอยู่มุมเดิม แต่วันหนึ่ง เธอเดินเข้ามาหาเขา ยื่นกล่องเล็กๆให้ในมือ นี่คืออะไร เขาถาม ของที่คุณให้ฉันไว้เมื่อหลายปีก่อน เธอยิ้มจางๆ แหวนแต่งงานของเรา เขารับไว้มือสั่น ผมไม่คิดว่าจะได้เห็นมันอีก ฉันก็ไม่คิดว่าจะได้คืนให้คุณ เธอมองหน้าเขา แต่ฉันคิดว่าบางอย่างควรกลับไปอยู่ที่เจ้าของเดิม เขามองแหวนในมือ ภาพวันแต่งงานย้อนกลับมาในหัว เสียงหัวใจเธอในตอนนั้นเสียงหัวใจเขาในตอนนี้ เหมือนกันแต่มันสายเกินไปแล้ว ขอบคุณนะมิน เสียงเขาเบาที่ยังไม่ลืม ฉันไม่เคยลืม เธอตอบ แต่ฉันเลือกจะจำโดยไม่เจ็บอีกต่อไป เธอหันหลังเดินกลับ ฝนเริ่มโปรยลงมาเหมือนวันแรกที่พบกัน ธันวายืนมองตาม ในมือยังถือแหวนไว้แน่น แต่ครั้งนี้ เขาไม่ได้ร้องไห้เพราะเสียใจอีกแล้ว เพราะเขาเข้าใจแล้วว่า บางความรักมีไว้เพื่อให้อภัย ไม่ใช่เพื่อเริ่มต้นใหม่ เขาเงยหน้ามองฟ้า หยาดฝนไหลผ่านรอยยิ้มบางๆบนใบหน้า เสียงหัวเราะของลูกๆเธอดังมาจากอีกฝั่งตลาด และนั่นคือเสียงที่ทำให้หัวใจของเขายังอยากมีชีวิตอยู่ต่อไป หลายปีผ่านไป ตลาดเก่าในย่านนั้นเปลี่ยนไปมาก ร้านใหม่ๆผุดขึ้นเต็มสองข้างทาง เสียงหัวเราะของผู้คนปะปนกับเสียงรถ แต่บางมุมยังคงมีกลิ่นอายของวันวาน มูลนิธิมินและลูกๆกลายเป็นชื่อที่คนพูดถึงทั่วประเทศ ช่วยเหลือแม่เลี้ยงเดี่ยวและเด็กยากจนมากมาย ไม่มีใครรู้ว่าเบื้องหลังชื่อเรียบง่ายนั้น คือเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่เคยทำผิดพลาด และหญิงคนหนึ่งที่เลือกให้อภัย ธันวาใช้ชีวิตเรียบง่าย เขาลาออกจากตำแหน่งใหญ่ในบริษัท ย้ายมาอยู่บ้านเล็กๆริมทะเล ปลูกต้นไม้ดูแลเด็กในมูลนิธิ ใช้เวลาชดใช้ในแบบที่เงียบสงบ เช้าวันหนึ่ง เสียงเด็กๆวิ่งเล่นริมชายหาดปลุกเขาจากภวังค์ เขาเงยหน้าขึ้น เห็นหญิงคนหนึ่งยืนมองทะเลอยู่ไม่ไกล แสงแดดยามเช้าส่องกระทบเส้นผมที่ปลิวตามลม รอยยิ้มของเธออ่อนโยน เป็นรอยยิ้มที่เขาไม่เคยลืม มิน เขาเรียกเบาๆ เธอหันมา ดวงตาคู่นั้นยังคงเหมือนเดิม ไม่ได้เจอกันนานนะคะคุณธันวา เสียงเธออบอุ่นแต่แฝงความนิ่งสงบของคนที่ผ่านความเจ็บมาแล้ว ผมคิดถึงเธอเสมอ ฉันรู้ค่ะ เธอยิ้มจางๆ ฉันก็ติดตามข่าวมูลนิธิอยู่ตลอด คุณทำได้ดีมาก เขาหัวเราะเบาๆ เพราะเธอสอนผมไว้ว่าความรักที่แท้จริง คือการให้โดยไม่ต้องครอบครอง เธอนิ่งไปชั่วครู่ ฉันดีใจนะคะที่คุณเข้าใจในที่สุด ทั้งคู่เดินไปตามชายหาด เสียงคลื่นซัดเบาๆคล้ายบทเพลงแห่งการให้อภัย ไม่มีคำพูดฟุ่มเฟือย มีเพียงสายลมและความเงียบที่เต็มไปด้วยความหมาย เด็กๆที่เล่นอยู่ไกลๆ ตอนนี้โตเป็นหนุ่มสาว หัวเราะกันเสียงดังราวกับไม่มีอดีตอันขมขื่น ธันวามองพวกเขา น้ำตาเอ่อเบาๆ ลูกเราโตแล้วนะ เธอยิ้ม ใช่ครับ และพวกเขาจะรู้ไว้เสมอ ว่าความรักของพ่อกับแม่ แม้จะไม่เดินทางไปด้วยกัน แต่มันไม่เคยหายไปจากชีวิตของพวกเขาเลย เขามองหน้าเธอ แววตาที่เคยเต็มไปด้วยความเจ็บ ตอนนี้กลับสงบอ่อนโยนและงดงาม เขายกมือขึ้นไหว้ ขอบคุณนะมินที่ให้อภัยผม ขอบคุณที่ยังยิ้มให้ เธอรับไว้ยกมือขึ้นพนมตอบ ทุกคนมีวันที่ผิดพลาดค่ะ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะกล้ายอมรับมันอย่างคุณ ลมทะเลพัดเบาๆ คลื่นซัดเข้าหาฝั่งอย่างต่อเนื่อง แสงอาทิตย์สาดลงบนผืนน้ำเป็นประกายระยิบระยับ เธอเดินจากไปช้าๆ ธันวายืนมองจนร่างเธอละลายไปกับแสงสีทองของยามเย็น เขาหลับตาสูดกลิ่นทะเลลึกเข้าปอด ในใจไม่มีความเสียใจอีกต่อไป มีเพียงความสงบและคำขอบคุณ ที่วันหนึ่งเขาได้รักได้ผิดพลาด และสุดท้ายได้เรียนรู้การให้อภัย เสียงคลื่นสุดท้ายซัดเข้าชายฝั่ง เหมือนเสียงลมหายใจของชีวิตที่จบลงอย่างงดงาม พร้อมเสียงกระซิบในหัวใจของเขา บางความรัก แม้จะไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่มันจะอยู่ตลอดไป จบอย่างสงบและงดงาม